ในตำแหน่งนี้นะมันจะมี ที่ให้เราเปิดประตูเวทมนต์นะครับ โดยใช้กุญแจดาบหินตั้ง2อันแน่ แต่คิดว่าเพื่อนๆคงจะมีเหลือกันเยอะแยะแล้วแหละ เราลองเปิดเข้าไปดูนะครับว่า ในนี้มันได้อะไรนะครับ มีแมงไหม มีน้ำท่วมด้วย ไม่มีใครกวาดหลังคาก็รั่ว ตาประทับ มาริกา มาริกา ทำไมมาอยู่ที่นี่ มันเป็นตราหรือว่าตาของเขาอ่ะ เดี๋ยวเรามาลองใส่กันดูนะฮะ คือมีตาอยู่3อันแล้วเนี่ย หน้าตาเหมือนแบบ แค่สิวเหรอ สิวหัวช้างเหรอครับ <laughs> เราสามารถใส่สิวหัวช้างเพื่อเพิ่มค่าพลังได้นะครับ แต่ว่าเวลาใครมาโดนสิวจะทำให้เราได้รับบาดเจ็บมากขึ้นนะฮะ โอ้ เป็นทุกตาเลยครับ <laughs> เราเรียกว่าสิวหัวช้างฮะ สิวหัวช้างมาริกานะครับ ขอบคุณมากครับที่แวะเข้ามาชมครับ